โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปลเป็นควายนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาอ่านกันเรื่อง ตำนานราชันเซียนแห่งนคร EP ที่11นะครับผมก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอเนาะไปเริ่มอ่านกันเลยครับ เข้าใจแล้วครับอาหลวง เข้าใจให้มันจริงๆละกัน ถ้าหากว่าฉันรู้ว่าแกมีปัญหากับหลินเฟย อีกฉันเอาแกตายแน่ ไอ้หนูแกกล้าดียังไง ถึงเข้ามาพักผ่อนที่ห้องประธานแบบนี้ฮะ แถมฉันยังได้ยินมาว่าแกมีปัญหากับผู้จัดการฮานอีกด้วย อย่าหาว่าฉันใจร้ายละกัน ถ้า ทำให้แกต้องเจ็บหนัก ทำไมถึงต้องมาหาเรื่องให้ตัวเองลำบากด้วย อยู่สบายๆดีๆไม่ชอบกันหรือไง ยังจะปากดีอยู่อีก สงสัยคงต้องทำให้รู้สำนึกสักหน่อย แล้ว จัดการมัน อยู่เดี๋ยวนี้ผู้จัดการฮาน มาพอดีเลยครับผู้จัดการฮานไอเด็กนี่มันบุกห้องพักผ่อนของท่านประธาน ผมสงสัยว่ามันจะ วางยาท่านประธานครับ ชื่นชมสิรีบชื่นชมเร็วเข้า ผมกำลังแก้แค้นให้คุณอยู่นะ อย่ามาทำเป็นรู้ดีคุณชายหลินไม่ใช่คนที่พวกแกจะเสียมารยาทแบบนี้ได้จำเอาไว้ เฮ้ยคุณชายหลิน คุณชายหลินผมต้องขอโทษที่พวกลูกน้องเสียมารยาทด้วยนะครับเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกไปได้แล้ว ใส่หัวไปซะถ้าหากว่ายังมีอีกแล้วก็พวกแกเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย คุณชายหลินพวกยามันไม่รู้ความอะไรอย่าใส่ใจเลยนะครับส่วนผมเองก็ทำตัวเสียมารยาทเหมือนกันหวังว่าคุณชายจะให้อภัยผมนะครับ แบบนี้เรียกว่าขอโทษกันเหรอแค่ยิงเฉยๆเนี่ยนะ คุณชายหลินขอโทษครับ เงียบกริบ ขอโทษจริงๆครับคุณชายหลิน พอไปได้แล้ว ขอบคุณครับคุณชายหลิน ในที่สุดก็รอดตัวสักทีคนอะไรแค่โทรศัพท์ครั้งเดียววุ่นได้ทั้งโรงพักถ้าหากว่าเขาเอาจริงแล้วก็ตระกูลเราคงจบสิ้นแน่ เมื่อกี้ไม่รู้ว่า รู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ว่าสายตาของเขาเหมือนกับมองเราเป็นเพียงมดตัวหนึ่งก็เท่านั้นเลย ว้าวหล่อจัง รถเฟอร์รารี่ที่จอดอยู่ข้างๆเขาราคาไม่ต่ำกว่า3 ล้านเลยนะเนี่ย เขากำลังรอใครอยู่นะอิจฉาผู้หญิงคนนั้นจังเลยส่งฮาว คุณชายสงระดับนายแค่โทร กริ้งเดียวก็ผู้หญิงก็จะมาหา นายถึงที่แล้วไม่ใช่หรือเพื่อนร่วมชั้นของเสิงฮาวเหมิงเจ้อ อะไรไม่รู้เหยาลินเหมือนผู้หญิงคนอื่นหรือไงเสี่ยวเจิ้งแกมันไม่เข้าใจผู้หญิงเอาซะเลย <laughs> มาแล้ว เหยาลินฉันได้ยินว่าเธอเพิ่งหายป่วย ก็เลยมาเยี่ยมน่ะ แล้วก็อยากจะชวนเธอไปทานข้าวด้วยได้หรือเปล่า คงไม่ได้หรอกค่ะ พอดีว่าพ่อแม่ของหนูกำลังรออยู่ที่บ้าน มั่วหลินช่วยรับน้ำใจจากคุณส่งแทนฉันหน่อยสิ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ที่มอบให้คุณหนูค่ะ ถ้างั้นพรุ่งนี้เจอกันที่สนามยิงธนู ยังไงบริษัทพวกเราก็ร่วมมือกันทำโครงการนี้ขึ้นมา ฉันเองก็อยากจะคุยกับเธอด้วยเหมือนกัน ค่ะ ถ้าคุณทรงไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ ยังไงก็ต้องรักษาผลประโยชน์ทางธุรกิจกับเขาเอาไว้ จะขาดเขาไม่ได้ คุณหนูแล้วจะทำยังไงกับดอกไม้ล่ะคะ ก็หาที่ทิ้งซะสิ ยายแพทย์สยาทำเป็นเล่นตัวงั้นเหรอ สักวันหนึ่งฉันจะย่ำยี่เธอจนไม่มีชิ้นดีเลย คอยดู มีคนอ่านใจมึงหนูด้วย โอเคครับผมก็จบหมดเลยนะครับกับเรื่องตำนานราชันเซียนแห่งนคร EP ที่ 11 นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของด้วยนะครับผมอ่านพิมพ์กันได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ